สวัสดีจ้า วันนี้ กิน แกงเขียวหวาน ใส่ขนมจีนเนาะ กินเสร็จ ก็จะได้กินยา หมอเขาก็เพิ่มยาให้อีก ยา หมอเพิ่มยาตอนเย็น ปกติตอนเย็นพินจะกิน2 เม็ด นี่หมอเพิ่มเป็น3 เม็ด ตอนเช้าเป็น5 เม็ด ตอนเช้า5 เม็ด กินวันหนึ่ง8 เม็ด เนี่ยแหละโรคซึมเศร้าเป็นอย่างนี้แหละ ว่าไง กินวันหนึ่ง8 เม็ด พินกินเยอะกว่าไม่ยายน้อย พินซื้อ แกงเขียวหวาน ที่เขาเป็นกระป๋องอะ แล้วพินเอามาปรุงเองอีก มาใส่ ผักเพิ่ม ใส่ลูกชิ้นเพิ่ม อร่อย พินเป็นโรคซึมเศร้าหนักกว่าแม่ยายน้อย แม่ยายน้อยแกกินยาน้อยกว่าพิน พินกินเยอะ ลูกพินกับแฟนพิน เขาก็เป็นโรคนี้แหละ เขาถึง คิดอะไรสั้นๆ พินพยายามตัวเอง พยายามไปให้ได้ พยายามก้าวโลกนี้ไปให้ได้ ตั้งแต่ แฟนเสีย แฟนพินเสียลูกเสีย ลูกพินเสียแฟนเสีย พิน ไม่ค่อยสนุกร่าเริง ลูกชายเสียพินก็ยัง สนุกมีสนุกมั่งอะไรมั่ง แฟนเสียนี่พินไม่มีสนุกเลย เหมือนอยู่ตัวคนเดียว พิน โทษตัวเองเสมอมา ว่าทำไมทำไมถามตัวเอง ตอนที่แฟน บอกว่าจะไปปั่นจักรยาน พินทำไมไม่ห้ามเขา พินโทษตัวเองเสมอ แฟนก็บอกพินตลอดนะแต่พินไม่เคยห้าม แฟนพินหลอกพิน โกหกพิน ว่าจะไปปั่นจักรยานอย่างเดียว นายได้เขาไม่ได้ไปแกไม่ได้ไปปั่นจักรยานอย่างเดียวแกไป ผูกคอ ตาย ในป่า พินมีเซนส์พินก็เลยเข้าไปในป่าตามหาแฟนในป่า ว่าเขาไปตั้งนานแล้วอะไรเงี้ย ลูกชายแฟนก็เข้าไปตามแต่ว่าไม่เจอ เขาเข้าไป ก่อนพิน เขาไม่เจอ แล้วพินเข้าไปที่หลังไม่เจอ พิน มีเซนส์ สัมผัสได้ เขามีลูกชิ้นปลาใส่ด้วย ไม่รู้กระป๋องเท่าไหร่จำไม่ได้ พินมาเพิ่มผักเอา เพิ่มผักเพิ่มพริก ไปโดนอะไรขม ถ้าพิน พูดวกวนไปวนมา ก็ขออภัยด้วยนะคะบางที นึกไม่ออก นั่นไม่ได้สมองไม่สั่งงาน พักนี้ พินก็ไม่ได้ตอบ แฟนคลับหรอกค่ะ ก็ขอบคุณแฟนคลับที่เขียนมา ให้กำลังใจ นะคะ แต่ว่า พินก็ไม่ได้ ตอบหรอกค่ะพินก็ได้แต่ พินไม่ได้ก๊อปมาอ่าน แต่พินก็รู้ว่าแฟนคลับทุกๆท่าน ทุกๆคนเป็นห่วงพิน ก็ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณในที่เป็นห่วงนะคะ ถ้าพินพูดวกวนแบบ ไปมาก็ ขออภัยด้วยนะคะ ยังไงแค่นี้นะคะบ๊ายบายค่ะ